ครับต่อไปก็ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการ rotate ครับ ซึ่ง การ rotate นี้จะไม่ใช้ตัวเลขนะครับ แต่ว่าอยากให้ท่านเห็นว่าตัวเลขปัจจุบันนี้คือ 33.60 องศานะครับ ซึ่งจะจริงหรือเปล่านั้น ถ้าตัวเลขตามนี้ก็เราสามารถที่จะ rotate โดยใช้ตัวเลขได้ แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ เราลองมาเปิดตัวเลขดูนะ ซึ่งมันไม่ใช่ 33.60 องศานะครับ แต่มันมีมากกว่านั้นนะครับ ต่อไป ผมจะลบทิ้งไปนะครับ ผมใช้คำสั่ง rotate ro นะครับ เสร็จแล้วผมเลือกที่วัตถุ เลือกจุดที่ต้องการ rotate เสร็จแล้วผมจะยังไม่ rotate ผมจะพิมพ์คำว่า r นะครับ ก็กด enter ครับ แล้วผมคลิกที่จุดแรก คลิกแนวอ้างอิงนะครับ แล้วผมกด F8 นะครับ เห็นไหมครับว่า crosshair ของเราจะวิ่งไปอยู่ที่เส้นเลยนะครับ แล้วผมกด F8 แล้วผมคลิกซ้ายอีกครั้งหนึ่งเป็นการจบในการ rotate นะครับ ซึ่งอย่างไร ก็ต้องได้ตามแนวแกน xy นะครับ เพราะเราใช้แกน xy เป็นตัวกำหนดนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ การ rotate นะครับ โดยไม่ใช้ตัวเลขนะครับ ให้กลับมาอยู่แกน x แกน y นะครับ หรือว่าจะ rotate ไปที่ วัตถุอื่นก็ได้ โดยใช้เทคนิคนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ